เจอแล้วนะคะ ดูนี่เขาจะขึ้นแบบนี้ค่ะ เนี่ย เขาจะฝังอยู่ในดินนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อกำลังขุดให้ นี่ お父さん、今は何歳ですか？ 69 โอ้ 69 นะคะ ดูสิคะ 69 ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ 69
そう。
บรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากจะสัมผัสบรรยากาศบ้านสวนนะคะ ทำนาในญี่ปุ่นนะคะ มาพักตรงนี้ได้เลย เขาก็จะพามาหาหน่อไม้ ปลูกผักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อากาศก็แบบว่าดีมากค่ะ นี่ ลมเย็นค่ะ ช่วงที่มาเที่ยวญี่ปุ่นได้นี่ต้องแบบว่าเป็น เดือนเมษานะคะ เริ่มจากเดือนเมษานี้จนถึงเดือนกันยาค่ะ กำลังดีเลย พอถึงเดือนพฤศจิกาแล้วเนี่ย อากาศจะค่อนข้างเย็นค่ะ ไปถึงหนาวเลย หิมะเยอะเลยตอนเดือนกุมภา